สวัสดีครับ พบกับผมไทม์เมอร์กับช่อง TIME กระแส คลิปนี้ยังคงตามติดตามลุ้นกับละครใหม่ของเข้มหัสวีร์อยู่นะครับ ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด ได้ออกมาโพสต์ว่า แอดสายฝัน เข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล พระเอกกระแสแรงวิกเจ็ด เอช ดี แค่ขยับเท่ากับกระแส เมื่อคืนแอดฝันแรงมากๆ เข้มเตรียมลงละครใหม่ปังมากๆ แย้มๆใช่เรื่องนั้นหรือเปล่านะ อย่าหามาม่าเข้าด้อมนะจ๊ะแฟนๆทั้งหลาย ใบ้นิดนึง ชาติชายทรนง พอหอมปากหอมคอนะจ๊ะ ชื่อละครคงเดาไม่ยาก แล้วเจอกันนะจ๊ะ ปลอช่วงเนี้ยช่องเจ็ด Work from home โผละครอาจจะมาเดือนพฤษภาคมเลยนะจ๊ะ และก็ติด แฮชแท็ก ซี เอช เจ็ด เอช ดี แฮชแท็ก ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Fan Club แฮชแท็ก เจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด ซึ่งหลังจากที่แอดสายฝันโพสต์ กระแสทางโลกโซเชียล โลก Twitter ก็กระหึ่มกันเลยทีเดียว หลากหลายความคิดเห็นคาดว่าน่าจะเป็นละครเรื่องชาติพยัคฆ์ที่ช่องเจ็ดกำลังมีโครงการจะทำอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นค่ายใดมาทำระหว่างโคลิเซียมกับไนท์บีเวอร์ อ้อละครเรื่องชาติพยัคฆ์ แอดสายฝันก็ได้บอกว่าเป็นคนละเรื่องนะครับกับละครทางช่องสาม เพียงแต่ว่าละครมีชื่อเหมือนกันเท่านั้น บางความคิดเห็นก็บอกว่าไม่ใช่ละครเรื่องเนี่ย เพราะละครเรื่องเนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวไปก็คือเรื่องหุบพญาเสือที่เปลี่ยนจากชื่อเรื่องมาจากชาติเสือ ซึ่งก็ได้นักแสดงนำสามท่านก็คือคุณอ๊อฟชนะพล และสองนางเอกดาวรุ่งที่ชื่อเกตเหมือนกัน แต่บางความคิดเห็นก็มาเสริมทับว่าชาติพยัคฆ์กับชาติเสือมันคนละเรื่องกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็เป็นละครในตระกูลเสือเนี่ยแหละ ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าเป็นละครเรื่องใด แต่ที่แน่ๆนะครับ น่าจะเป็นแนวบู๊เช่นเดิม ซึ่งถ้าเป็นแนวบู๊จริงนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องที่สี่ของเข้มหัสวีร์แล้ว เพราะว่าสามเรื่องก่อนหน้านี้ก็ละครเรื่องเจ้าสมิง ตะกรุดโทน และเผาขนที่กำลังรอออกอากาศ ซึ่งจากกระแสการประกาศละครใหม่เข้มหัสวีร์นี้ก่อนหน้านี้ ชาวทวิตก็อยากให้เข้มหัสวีร์นะครับ ได้พักละครบู๊ด้วยการตั้งแฮชแท็กพาเข้มออกจากป่ากัน นี่ก็เป็นกระแสคร่าวๆที่ชาวทวิตได้คุยกัน แต่ก็จะเป็นจริงเช่นไรนั้นก็ต้องรอทางช่องเจ็ดมาประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่าแอดสายฝันแห่งเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด เนี่ยแม่นกว่าตาเห็นมาหลายครั้งแล้ว และอีกประเด็นหนึ่งก็คือนางเอกคนต่อไปที่จะมาร่วมเล่นกับเข้มหัสวีร์ล่ะจะเป็นใคร ซึ่งในเวลา สี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับ ซึ่งแอดสายฟันก็ได้ออกมาโพสต์อีกหลังจากโพสต์เข้มหัสวีร์ไปได้ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับ มีใจความว่า แอดสายฝนฮาน่าลีวิสนางเอกเจ้าแม่นักบู๊ ซี เอช เจ็ด เอช ดี ฝีมือบู๊สวยปังมากๆ ละครเพิ่งจบไปไม่นานกับทางเสือผ่าน เรตติ้งและกระแสตอบรับดีทีเดียว และละครเรื่องใหม่เร็วๆเนี่ย เจ้าสาวจำเลย รอติดตามนะจ๊ะเร็วๆนี้ ส่วนละครใหม่เธอนั้นก็ปังเช่นกัน ประกบกับพระเอกที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ชื่อละครปังมากๆ คู่พระเอกกระแสแรงช่อง เจ็ด เอช ดี รู้ละเหยียบไว้นะ และทิ้งท้ายข้อความว่าเดี๋ยวโดนแอดทุบ ซึ่งจากการโยงข้อความพระเอกกระแสแรงจากโพสต์ของเข้มหัสวีร์มาสู่โพสต์ของฮาน่าลีวิสก็น่าจะเป็นนัยๆได้ว่าละครเรื่องต่อไปของเข้มหัสวีร์น่าจะได้เล่นละครคู่กับฮาน่าลีวิสเนี่ยแหละครับ ซึ่งทั้งคู่จะได้ลงละครร่วมกันหรือไม่ และจะเป็นละครบู๊แอคชั่นตามที่หลายคนคาดการณ์หรือไม่นั้น ก็ต้องมารอลุ้นวันที่ช่องเจ็ด ประกาศอย่างเป็นทางการชัดๆอีกทีนะครับ แต่ก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าแอดสายฝันแห่งเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด นะครับ เขาสานฝันให้เป็นจริงมาหลายโพสต์แล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ หากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ